ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองหัวด้วยดาบ Dark Dagger กับไอ้นี่นะครับผมนะหมัดมังกรก็ผมว่าสองอันนี้นะจะ combo ก็ได้ดีอยู่นะ ก็คือแบบใช้ skill แบบพวก combo นะผมทุกคน skill X พวกหมัดมังกรอะไรประมาณนี้ นะใช้มือดูด X คาบูชาแล้วต่อ skill X Z แล้วต่อด้วย Z หมัดมังกรแล้วก็ skill C แบบนี้จะได้นะทุกคนก็ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ stat นะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ Dark Dagger ก็ต้องสายดาบแล้วนะ หมัดเลือดดาบตันนะนี่
Okay.
แล้วก็ส่วนของของแต่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนของแว่นโดฟานะทุกคน แล้วก็โบแต่แบบสายดาบถือว่าค่อนข้างดีนะทุกคนเออแล้วก็พวกวิ่งไว dash ไวแล้วก็ความถึกนะ จะบอกความถึกขึ้นแล้วก็เลือด energy ก็ประมาณนี้ นะโดน เออก็เดี๋ยวไปเริ่มล่าดีกว่าปะขอผลมืดหน่อย เอ็งใช้ทรายกับซูซุยด้วยนะแน่ใจแล้วเพื่อน ว่าทำไมเขาขอผลมืด ผมจำได้คนนี้เคยท้าผม พี พี อยู่มา ดูดีผมโดนภาพตัด อืม ขัด skill ได้เหรอเพื่อน ครับเดี๋ยวรอ skill cooldown สักแป๊บหนึ่งครับ เกือบ นะทุกคน combo ประมาณนี้ เบ่งเรียบร้อยครับ ตายที่เกียเกือบอยู่เหมือนกันนะ หรือก็เปิดไอ้กิตเกตได้ ปรับแป๊บหนึ่ง นี่ ว่าคนนี้เขาอาจจะ พี พี หรือเปล่า ไม่ครับเขากลับเขา save มาคนนี้เขาจะ พี พี ต่อ ไม่รอบนึงนะเพื่อน เราจะเปิด skill เผาตอนเขาใช้ skill V หรือไม่ก็ตอนเรา combo นะ เผาใจบอกเลย หาย กด skill C โมจิแน่เลยเพื่อน เรียบร้อยครับผม ตายไม่สามารถเปิดทางนี้สังเกตได้ บวกกับโดนคาบูชาอีก อาร์ ไอ พี ครับผม ใช่ป่ะเพื่อนน่าจะ พี พี อีกนะยิงคาบูชามาอย่างเงี้ย มาเพื่อน เอาละผมโดน สวย เอาละครับ combo ผมพลาดไปนิดนึง ผมต้องใช้ skill Z Dark Dagger ก่อนแล้วค่อย X บัตรมังกร อืมพลาดไปนิดเดียวครับผม มาเพื่อน ชอบสวนได้แหละฮะเพื่อน เอ็งสวนพี่ทุกรอบเลย skill นั่นน่ะ ผมต้องเล่นแบบต่อๆไปก่อนเพราะสวนผมได้ทุกอย่างไง โอเคเกือบอยู่ มาเพื่อน โห ถ้าเป็นแบบสวนใช่ป่ะเพื่อนถ้าเป็นแบบสวนใช่ไหมเรียบร้อย โดนทีนึงคือตายเลยครับผม
Wow!
ก็ดาบ Dark Dagger เนี่ยเป็นดาบที่ถือว่าค่อนข้างแรงนะคนพวก damage จะเล่นแบบต่อหรือ combo ก็ได้นะ เออ ถ้าเกิดเขาสวนเราได้บ่อยๆแล้วก็เล่นแบบพวกต่อๆแต่ทุกคน
Okay.
ดาบดาบนี่ โอเคทุกคนก็ผมว่าน่าจะไม่มีคน พี วี พี นะก็เดี๋ยวไปหาเซิร์ฟต่อไปกันเลยดีกว่า ปาทุกคน โอเคอันนี้แล้วก็มาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับก็ไปเริ่มล่างกันต่อเลยดีกว่าปาทุกคน เหมือนคนอยู่ตรงนี้กันถือว่าสามคน เฮ้ยอยู่คนนี้ไม่ได้เปิดแต่ผมว่าคนนี้อาจจะเปิดใช่ เรียบร้อยตายครับผม อืม วันนี้เห็นยืนนึกว่าเปิดแท้ๆไม่ได้เปิด พี วี พี อะ เดี๋ยวก่อนนะชื่อ ชื่อเหมือนผมเลยนี่ ผาด เบ่ง ต้องตอดไปก่อนเพราะตะกี้คอโบผมยัง cooldown อยู่ cooldown เยอะเลย อืมเดี๋ยวเปิดเคนได้งั้นเหรอเลือดเขาเหลือนิดเดียวแล้วนะทุกคนเห็นปะ เออเลือดเหลือนิดเดียวเปิดเคนได้ เรียบร้อยครับผมตาย ลันนูอ้าวเฮ้ย พี วี พี โอเค let's go ผลสายฟ้าด้วย เผ่ากูล อืมดาร์เดเกอร์พลาดครับ เบ่งระเบิดไปครับผม เลือดถือว่าโลอยู่นะครึ่งหลอดกว่า เรียบร้อยตายครับผม มาต่อไปคนนี้เลยกันแต่เขาไม่ได้เปิด แต่คนข้างบนเนี่ยเปิดแน่นอนครับแต่กี้ยังเห็นใช้ skill ใส่ผมอยู่ มา เขาจะรู้เลยนะ คอนเน็กแซดแน่นอนอะไรเนี่ย อืมเขาไม่ได้เปิดเคนแต่แค่ skill ผมพลาด มาเพื่อน เดี๋ยวรอ cooldown เราแป๊บหนึ่งครับ อืมรู้สึกว่าเขาจะใช้แต่ combo เดิมตอดผมเนี่ย แล้วผมต้องตอดเขาคืนมั้งอะเพราะถ้าเกิดผมไม่ตอดนะผมก็มีสิทธิ์ตายอยู่ เรียบร้อย โดน combo ลอง <laughs> อยู่ดี combo นั้นเป็น combo ลองอยู่เลย เอาหัวลิง เขาเปิดครับเดี๋ยวผมลองยิงคาบูชาดูเพื่อจะ พี พี อูกาอูกาอูกาอายดิง อูกาอูกามานี่ตาเพื่อน อูกานะกะ เอ้ยไซบอกเหมือนผมเลยนี่หว่า ไซบอกสั้น แต่ skill ของผม skill เผาอย่าง cooldown อยู่ ไซบอกสั่นเลือดผมหายไปโคตรเยอะเลยตะกี้ เรียบร้อยครับโดนเผาไซบอกผมตายครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะทุกคนสำหรับ combo นี้นะ เอาอีกต่อเปล่า น่าจะเอาต่อนะอย่างเงี้ย ผมเปิดเข้าไปก่อนใช่ อันนี้ผลประตู ผลนี้หลบ combo เก่งแล้วก็ดาบที่สู้ถือว่าค่อนข้างยากอยู่ซูจิตะ นั่นผมก็ต้องเล่นต่อๆไปครับผม เรียบร้อยตายอีกรอบหนึ่งครับ แบน อย่างงี้ เอฟ เค เหรอ เรียบร้อย ดิงวีวีต่อเปล่า
Okay.
มาเพื่อน เอาแล้ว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  skill ไม่โดนสวย ถ้าเกิด skill โดนผมมีสิทธิ์ตายค่อนข้างสูงนั่นน่ะโดนไปเลยอะ อือหือ ทางเป็นลิงที่เล่นผลสั่น ค่อนข้างโหดเลยนั่นน่ะ จะโดนอีกแล้วจะโดน combo ลิงอีกแล้ว ลิงใจเย็นๆ เกือบโดนดึงมาแล้วก็ทุ่ม ผมว่าถ้าเกิดผมพลาดอะโดนเอเล็กโตเขาเขาทุ่มผมแน่นอน อืมโดนสั้นทำให้กระเด็นตลอดเลยนะ สวย ผมต้องตอดเข้าไปอีกแล้วอะ โดนเขาตอดก็เกือบตายอยู่ โอเค เลือดโลครับ เบ่ง เรียบร้อย โอ้ ผมก็เกือบตายอยู่เหมือนกันนะโดน โอเค เอาละครับทุกคนก็สำหรับ Dark Dagger กับหมัดมังกรน่ะถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างเข้ากันอยู่นะครับผมนะทุกคน
Wow!
เออ ถ้าเกิดแบบเราจะตายก็ตอดเหมือนผมก็ได้นะ อืม ต่อแบบ Z X อย่างงี้ แล้วก็ต่อด้วย X Z หมัดมังกรทุกคน อันนี้เป็น combo สำรองนะ ถ้าเกิดเรา combo แรกที่ผมไม่โดนนะทุกคน ค่อนข้างเข้ากันอยู่นะ เพราะหมัดนี้ก็ combo ค่อนข้างยากอยู่ แต่แรกก็ได้กับความแรงทุกคน ดาบก็เหมือนกันนะ ก็ถือว่าต้องใช้ความเร็วมากนะครับผมนะสำหรับการ combo แรกนะ ก็คือเราต้องไล่ตามศัตรูให้ทันนะนะ เพราะคาบูชามันก็ดันใช่ไหมดันแล้วตัดเขตแล้วต้องแบบ ไล่ตามศัตรูให้ทันไป combo นะครับผม นะถือว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวกับ combo นะทุกคน เล่นตอดก็ได้ Dark Dagger เพราะดาบมันแรงอยู่แล้วก็หมัด เล่นตอดก็ดีนะ แรงเหมือนกันนะผม combo แล้วก็ตอด โอเคครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับการเล่าหัวด้วยหมัดมังกรแล้วก็ดาบ Dark Dagger นะครับผม ก็ใครชอบคลิปเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะผม ก็สนิทไปครับ บ๊ายบาย